เรียกก็เรียกมาโห่ก็โห่
เอาห้อยไม้ได้ยังมาบ่ครับ
ให้หลายคมอยู่เด้สามคม
มา
แม่นเต็มวัดอันนี้
นี่บ่
แม่น
ไอ เริ่มจากโคมลูก
รถนี้นี่ก็ได้
ใส่ให้อันตัวนี้เพิ่นเป็นลูกตัวไหน
ลูกตัวนี้
ลูกตัวแม่นี่เนาะ
แม่น
คือสิแม่นลูกแรก
ลูกแรก
ลูกแรกลูกตัวเมียครับอ่าสูงประมาณร้อยสามสิบกว่าครับทั้งแม่เพิ่น แม่เป็นยังไงครับตอนนี้ ทับสมไป
แม่มันจะสี่เดือนกว่าแล้วสี่เดือนเต็มสี่เดือนเต็มแล้วอยู่นี่
แม่มัน สี่เดือนเต็ม สมยังครับมา
เขาคมตัวนี่ล่ะ
ผมโตเนาะ
แม่นเป็นคม
ได้สี่เดือนประกันท้องให้บ่ห้อยไหม
ตัวนี้แม่นี่ประกัน
ประกันเนาะครับเนาะ อะ
กันท้อง
ประกันท้องทั้งนอกได้ลูกโตแม่ เปิดเท่าไหร่ครับ
ที่นี่เปิดไปสี่สิบสาม
สี่สิบสาม กะจังคุยเอาเนาะครับเนาะคุยได้ต่อได้ อ่ะ ทั้งนอกนี่ ใหญ่ๆตันๆครับบือลึงชัดเจนอ่านางน้อยตัวนี้ ตัวนี้แม่ม่านบ่ครับตัวนี้ แม่ม่านสิประมาณลูก ลูกที่สองบ่ครับนี่
สองข้าท้อง
ที่สองเนาะ จักเดือนครับตัวนี้
นี่นี่เขาเรียนที่หาแล้ว
ประกันท้องคือกันบ่
งานประกันท้อง
ประกันท้อง เนาะทางนี้มันเป็นเงาเด้อพี่เนาะแสงบ่ชัดครับ เครื่องดำอ่ะเครื่องดำถึงอ่าตัวนั้นติดอมจักหน่อยครับตัวที่แรกตัวนี้เครื่องดำ สูงสิประมาณร้อยสี่สิบครับตัวนี้ ประกันท้องห้าเดือนสมสมหยังครับตัวนี้
ตัวนี้คมตัวคือกัน
ผมโตเนาะ อ่ะสูงไงครับแม่นี่
พอพันธุ์
เปิดเท่าไรครับแม่ม่านห้าเดือน
นี่นี่เปิดสามสิบสาม
สามสิบสาม โอ้ โครงสร้างดี ต่อได้ปะครับนี่
ก็ได้ก็ได้
อ่ะต่อได้อีกอยู่สามสิบสาม มีอีกปะครับ ด้านหลังผมพี่น้อง ลูกตัวผู้เนาะข้างนี้ แม่ ลูกลูกตัวผู้ลูกแรกบ่ครับนี่อ่าลูกแรก
แรกคือกัน ก็ยินนี่แม่ท้องว่างอยู่
แม่ท้องว่างสูงก็สิประมาณร้อย สามเจ็ดสามแปดนี่แหละแม่เพิ่น อ่าลูกตัวผู้ สูงสิเกือบร้อยยี่แล้วพี่น้องร้อยสิบห้าบวก
ครบนี่เปิดครบนี่เปิดสามมันเดือน
เท่าไรครับคมนี่ สามสิบหนึ่ง
สามสิบ
อ่ะก็คุยได้ต่อได้คือกัน เบิดไปครับ แล้วก็คมใหญ่
ใหญ่
โอ้ลูกแดงจังคืนครับแต่ว่าเป็นลูกตัวผู้เด้อพี่น้อง ตัวผู้ครับรอรอ ไข่ดำผู้น้อยนี่แดงดีครับแดงเข้ม
นี่พวกมัน แม่มันท้องได้สองเดือนแล้ว
ทั้งนอกได้ยักเดือนเนาะ ผู้น้อยเจ็ดแปดเดือนบ่
รุ่นนี้ หกเดือนกับเจ็ดเดือนนี่ละ
หกเจ็ดเดือนเนาะ
มันเจ็ดเดือน
ครับทั้งในนี่จักเดือนก็ครับนี่
ข้างในนี่สองเดือน
สองเดือนโค้มโตบ่
ต้มตัว
อ่ะโค้มโตสูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบกว่าครับ
แต่ว่าตอนนี้มันลูกหลอดก็ให้เขาให้ใหม่มันเสีย
คิดว่าน่าจะลูกหลอดนะครับเนาะอ่าเบิ่งสีเบิ่งโครงสร้างครับ แม่นี่บ่ทันตรวจเนาะครับเนาะ
เนี่ยก็ได้ตรวจ
สองสองเดือน
อืมเขาว่าได้สองเดือน
อ่า อยากตรวจอยากเช็คก็คุยกันเบิ้งครับ เปิดเปิดเท่าไหร่ครับอ่า
แม่นี่เปิดไว้สี่หมื่น
ผมลูกตัวผู้
สี่สิบห้าไป
สี่สิบห้า กามาคุยเอาเนาะครับเนาะ ผู้ได้ต่อได้เอาเบิ้งเบิ้งผมเบิ้งไอ้ลูก ตัวผู้เพิ่นคักๆกันนะ ก็ลูกงามเนี่ยพี่น้องตัวนี้ หนังหนาตึ๊บครับแดงดี สี่สิบห้าคู่ได้ต่อได้ อ่ะเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
เก้าหกสามศูนย์
เก้าหกสามศูนย์ ห้อยไม้งัวงามทั้งบ้านดุง ครับผมอ่ะขอบคุณครับอ่ะฝากห้อยไม้มาครับพี่น้อง จัดมาหลายชุดหลายตัวมักตัวใดก็มาคุยเอาครับผม รูปรอให้แน่ว่าสั้นอยู่บ่นั่งอยู่บ่นี่ยังอยู่นี่หรอบ่รูปรอ <laughs> อ่ะพอหยอกพ่อใหญ่หลง อ่ะจัด หัวผูเนาะมาฝากพี่น้อง สาย เนื้อสายขุน
แม่นบ่ได้ไม่นั่งกับแม่น
ครับ สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบ เกือบร้อยสามสิบอยู่พี่น้องตัวนี้ค่าย ปูน้อยก็สิประมาณ ปีกว่าครับตัวนี้ เปิดเท่าไหร่อันพ่อใหญ่หลง
เปิดอันเศร้าหานี่ละเปิดไรดอก
<laughs> เสาหามองเอาบ่ครับหรือต่อได้อยู่
ตอนนี้อยู่บ่หลาย
ต่อได้จังหน่อยเนาะอ่ะเสาหาครับตัวผู้บักใหญ่สีกระแดงใช้ได้อยู่พี่น้อง
เรื่องได้
ครับเอาละก็ นางน้อยบ่
ไอ้นั่งน้อยกันสิบหก
นี่บ่ตัวนี้บ่
ครับ
ย้ำออกมาอีหลากันนะเออย้ำออกมาให้เบิ่งกันนะโอ้ สีดีครับแดงดีเนื้อตัว เกลี้ยงไม่ลอย บือเรื่องชัดเจนสูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด นางน้อยเปิดเท่าไหร่ก็นางน้อย
เปิดสิบหก
ต่อได้บ่สิบหก
ต่อได้อยู่บ่หลาย
ยังต่อได้อีกจักหน่อยอยู่พี่น้องเครื่องดำ เบิดไปครับ
นี่ตัวหนึ่ง
อ่ะแล้วก็ผู้น้อยเนาะ
ตัวนี้สิบหกห้าร้อย
อ่ะ สายเนื้อสายขุนคือกันสีมุมมุม สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดคือกัน เท่าไหร่ครับตัวนี้
หกห้าร้อย
สิบหกห้าร้อย
ครับ
อ่าสิบหกห้าร้อยผู้น้อยนางน้อยสิบหก อ่าแล้วก็ผู้ใหญ่สหะ
ครับ
อ่ะผู้ใดต่อได้เบิดทุกตัว
วัดบัตรตัว
ครับผมอ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
ครับ
พอหลงสว่างแล้วครับเนาะ อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะฝากพอหลงครับพี่น้อง
มองเอาสิบเจ็ดยังมอง โอ้ย คันได้อย่างคะคันบ่ได้ก็บ่ขายแกน
สวยกว่านั้นเด้สวยกัน
เออแกเมียล่ะบัดนี้
ลังเลไว้แล้วบัดนี้
ของผู้ใดห้อยกุ้ง
ห้อยของของนั่งนี่ล่ะค่ะ
โอ้เอาเบิ่งนางหน่อยห้อยกุ้งครับพี่น้อง สูงเท่าใดห้อยกุ้งเดวัดไป
สูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดนี่แหละค่ะ
ร้อยยี่สิบเจ็ดนางน้อยบือลึงชัดเจน
แม่น จ้ะ
อ่ะเบิ่งกันนะเบิ่งเครื่องดำกันนะ เครื่องดำอยู่เนาะ นางน้อย ผมได้ยินว่ามองเอาเขาได้ก็ระวังกัน
หมื่นเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ด
แม่นค่ะ
อ่าเป็นราคาอยู่สนามเนาะ
แม่นค่ะเป็นราคาอยู่สนาม
อ่าเป็นราคาอยู่สนามถ้าทางไก่ทางไก่ก็จังคุยกันเบิ่งอ่าปัญหามีค่าส่งเนาะ
จ้า จ้ามีค่าส่ง
อ่ะฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกหกสอง
หกหกสอง
สองสี่เจ็ดห้า
สองสี่เจ็ดห้าห้อยกุ้งสว่างเนาะครับเนาะอ่ะขอบคุณครับผม
ค่ะ จ้า ค่ะ
ได้แม่นางหน่อยมาฝากพี่น้องครับสิบเจ็ดครับพี่น้องมองเพิ่นอ่าเสียวอยู่สนามเด้อพี่น้องพี่น้องมักน้ำก็จังมาคุยกันกับเพิ่นเบิ่งครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้องอ่ามื้อนี้วันอาทิตย์ครับพาพี่พี่น้องมาอยู่สนามโคกระบือบ้านนางัวครับพี่น้องตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผมทุกมื้อวันอาทิตย์เด้อพี่น้องมาพบมาพ้อกันได้ครับผมอ่ามื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองครับพี่น้องยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับอ่ะมากับบรรยากาศอากาศหนาวครับเริ่มหนาวเริ่มสัมผัสอากาศหนาวแล้วพี่น้องอากาศเย็นสบายครับงัวควายเขาหลายครับเต็มสนามมื้อนี้คึกคักสุดยอดครับบรรยากาศอ่ะพาพี่พาน้องไปไปเลาะเบิ้งอ่า
บ่ฮอดสองหมื่น
สำรวจไปเช็คราคาน้ำกันครับไปปลายตุลาแล้วราคาสิเป็นจังใดยังพอฟังพอเลี้ยงบ่อ่ะกะขอกำลังใจเด้อพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับพี่น้องไปพาพี่พี่น้องไปเลาะครับผมไปลุยลุยพี่น้องเอาเบิ่งราคาเกษตรกรกันนะพี่น้อง
แมนครับ นี่
แม่ลูกเนาะนี่เนาะ
ครับผม
ทั้งนี้ลูกโตโตผู้เนาะผู้น้อยแม่ก็สูงวางเม็ดกว่านี่ล่ะพี่น้องไทยแท้ครับพี่น้องผู้ใดมักเลือดร้อยครับพี่น้องมาจัด <laughs> โค้มผู้ใดล่ะสุดแรกแดงๆนี่
อันชุดนี้นะครับเด้อนี่ชุดนี้ผมอยากได้ตัวละสิบสองห้าร้อยครับผมละสิบสองห้าร้อย
ซ้ำกันเบิดบ่
แมน
เอาลูกตัวผู้ครับสิบสองหาร้อยมองเอาบ่ละ
ตัวผู้กับแมนตัวแม่กับแมนครับมองเอาครับ
มองเอาเนาะทางไก่ทางไก่ก็จังมาคุยกัน
ตัวนั้นกับตัวแม่
ไอ
แม่เพิ่น
ชุดชุดที่สองนี่ก็ลูกตัวผู้เนาะ
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่เนาะเออหางกันการนี่พี่น้องนี่
แมน แมน
ลูกตัวเมียสิบ
บัดนี้
อันนี้
สุดตัวตัวนี้ตัวแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แม่เพิ่นครับ
<laughs> ใส่ตัวใดลูกตัวใดก่อน
นี่ครับ ลูกตัวนี้
ตัวนางน้อยนี่
นะครับ
แม่เพิ่นอยู่หุ่นเนาะ
แมน
อ่าแม่เพิ่นก็สิสูงอยู่ประมาณ
ร้อยยี่เอ้ยร้อยอัน
ร้อยสิบห้าบวกเอ่ะตีเอาไกลๆครับอยู่ไกลสิบสองห้าร้อยเนาะ
แมน แมนครับ
เอาแล้วก็
ตัวนี้สิบสองห้าร้อยอันนี้ก็ไอ้เพิ่น
ผู้น้อย
นี่ครับเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้า
ครับ
หลักพันเนาะ
ครับหลักพัน
ครับมองเอาเวลาหรือหรือต่อได้อยู่ตัวนี้
ต่อได้อยู่ครับ
อ่ะต่อได้หลักร้อยเนาะมาคุยกันเบิ้ง
ครับ
อ่ะเบอร์โทรนั่นแหละ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ห้อย
ขวัญครับ
ห้อยขวัญเนาะทั้ง
พังโคน
พังโคน
ครับผม
เอาขอบคุณครับห้อย
แม่นั่นกับแม่นะครับแม่แดงๆนี่
เอาแม่งัวงามขึ้นมาครับพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้เป็นแยกลูกบ่ละหรือแม่สาว
บอครับแม่อันมีทองมาแล้วลูกแรกครับ
แม่มันท้องแรกมันเถอะ
บอบอมันครับบอมัน
หมายความว่าพาลูกไปตัวหนึ่งอ่าแม่แยกลูกครับพี่น้อง
แม่นพาลูกตัวหนึ่งแล้ว ครับ
ตอนนี้ท้องว่างหรือทับสมมาแล้ว
ท้องว่างครับท้องว่าง
ท้องว่างเนาะ
ครับ
สูงก็สิประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปดนี่แหละพี่น้อง
แม่นครับ
เครื่องดำ
ครับ
อ่ะสีสันใช้ได้อยู่พี่น้อง
ครับ
คือท้องติดด่างจักหน่อย
แมน
เปิดเปิดเท่าไรละแม่แยกลูก
เก้าเอ็ดห้าร้อยครับ
เศร้าเอ็ดห้าร้อย
ต่อได้ต่อได้บ่หลาย
เอายังยังพอฟังอยู่พี่น้องก็คุยได้จักหน่อยเนาะ
แมน
เอาขอบคุณหลายๆครับห้อย
ครับขอบคุณครับ
อ่ะมักตัวใดก็ มาคุยเอากับน้องคนครับผม อ่ะเบิ่งงัวงามพอพวนครับพี่น้อง ตัวนี้ติดด่างเนาะพ่อ
จ้างหน่อยนึง
ติดหูจักหน่อยครับสายกระทบจักหน่อย สูงอ่าสิประมาณ ร้อยสามแปดบ่ขาดพี่น้องตัวนี้ เครื่องดำ ไอ้แม่นางเนาะพ่อเนาะ
แม่นั่งแม่นั่ง สมแล้วเด้อตัวนี้เด้อ
โอ้สมแล้ว
สองเดือนกว่าแล้วเออติดแล้ว สองเดือนกว่าแล้ว
คิดว่าผ่าน
ผ่านผ่าน
สองเดือน ประกันท้องให้พ่อพ่อ
ประกันซ่อง
อ่ะประกันท้องให้เนาะครับ โบดเข้มๆครับแข้งดำหูดำเครื่องดำเปิดเท่าใดพ่อแม่มันสองเดือน
เก้าสามห้าร้อยตัวนี้บ่แพง
มองมองเปิดเนาะไอ้คุยได้อีกบ่
ต่อได้นิดหน่อย
อ่ะคุยได้อีกอยู่จักหน่อยครับสาวสามห้าร้อย งัวทองแรกครับอนาคตไกลอ่ะเลี้ยงไปอีกดนๆ แม่ลูกบ่พ่อนี่ ใส่ละแม่เพิ่น โอ้อยู่ทั้งพุ่นเนาะ ไปลาไปหาแม่
นี่ขายแล้วขายก็ต้องต้อง
โอ้หมานแล้วตัวนี้
เก้าสามเก้าแปดเก้าแปดห้าร้อยขายก็แล้ว
งัวงาม สแปดห้าร้อย ห่วย
พ่อชื่อตายว่าเนาะ
โอ้ยก็พอซื้อแล้วเนาะจากงวดสี่หมื่นห้าหมื่นมันเหลือเศร้ากว่าหนึ่งวันนี้ สแปดห้าร้อยตัวนี้สูงประมาณร้อยสี่สิบอยู่พี่น้อง แม่นางเนาะพ่อเนาะอ่ะคือสีเป็นยังเป็นฟันน้ำนมอยู่พี่น้องตัวนี้ ครับเครื่องดำสูงดี มาเปิดมาคุยกันอยู่สนามนี่เพิ่นลดได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าลังเทื่อเว่าออก YouTube นี่ก็เพื่อค่าส่งค่าหยังแหน่จักหน่อยแต่ว่ามามาครับ แต่ว่ามาคุยกันอยู่สนามนี่สักแปดห้าร้อยครับพี่น้องนี่ ครับ อ่าแล้วก็ แม่ลูกลูกโตแม่เครื่องดำ ลูกแรกเนาะพ่อเนาะ ลูกแรกลูกตัวเมียครับพี่น้องแม่นี่สูงกับประมาณร้อยสี่สิบครับ แม่เครื่องอม ลูกเครื่องดำ แม่ตัวนี้ทับสมไปพ่อ
แม่บอนผม
ท้องว่างเนาะ
ท้องว่างท้องว่าง
เปิดเท่าไหร่พ่อ
สี่หมื่นเหรียญ
สี่สิบหนึ่งก็คุยได้ต่อได้เนาะ
เออต่อได้
ครับผมอ่าแล้วก็แม่ พันแม่บอก งัวงามอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ใหญ่ เลิกหนาครับตัวนี้ บือลึงชัดเจน สูงร้อยสี่สิบบวกครับตัวนี้ เบิ่งกันนะเบิ่งเครื่องเครื่องดำครับ เปิดเท่าใดพ่อแม่งัวงามเขา
สองหมื่นเก้าพัน
เสาเก้า
เก้าเก้า บ่ฮอดสามหมื่น
โอ้ยเบิ่งงัวเสาเก้าพี่น้องเอ้ยมองมองเอาบ่พ่อหรือยังคุยได้อยู่นี่
ผมไงหัวราคาสี่หมื่น หัวสี่หมื่นกว่าเดียวเท่าเก้าจี
ยังคุยได้อีกบ่ตัวนี้
ยังคุยได้อีกอยู่
อ่ะยังคุยได้อีกอยู่พี่น้องเสาเก้า โอ้พื้นโค้งสร้างนี่สุดยอดเด้อพี่น้องแม่นี่ครับลำตัวยาวสูงดีครับ บอนทับมันสมเนาะ
ยังยังยังเขาว่ารถเลยยัง
อ่า ครับยังเป็นฟันน้ำนมอยู่
อยู่
สาวเก้า
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบหนึ่งเนาะลูกตัวแม่ทั้งพุ่น
เก้า
แล้วก็แม่ม่านทองแรกทั้งพุ่นสาวสาวสาวสามหาร้อย
ครับผม
อ่ะคุยได้ทุกตัวเอาเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปดพ่อควรสว่างแดนดินเอาขอบคุณครับผม
ครับครับผม ครับผม
หมานแล้วตัวหนึ่งมื่อนี่
แล้วตัวนี้
เอารายการรายการ
เอาตัวนี้นะครับงวดถือ บักออกพรรษานี่
<laughs> โอ
จันติด้
มักกะโตนใหญ่ครับ
ครับ
สายสะเล่สายขุนสายเนื้อครับ
ครับได้ทั้งสอง
สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้ได้วัดบ่
ที่ว่าร้อยสามสิบที่บ่
ก็สิประมาณร้อยสามสิบอาจจะมีบวกจังน้อยครับพี่น้อง สะเล่
ว่าบานๆเลยเพียเพียเลยครับผู้ใดไปใช้การใช้งาน
โอ้เพียขมดีปัญญังว่าสั่นห้อยทงว่า
เนื้อนี่ห้วย
<laughs> เปิดเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไปเช่าหกหาร้อยครับ
สองหกห้าร้อยเนาะ กะคุยได้ต่อได้
งาน
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เก้าหกศูนย์หนึ่งครับ
หอยธงชัยเนาะวานอนเอาขอบคุณครับผม
ครับผม ครับผม
อ่ะครับ ฝากสายเหนือสายคุณห้อยธงไว้ครับพี่น้อง อันไหนครับ
ตัวบุญกระแม่นนั่นนั่นสายคุณโดยตรงเลือดสูง
สายขุนเลือดสูงตัวนี้ซาเล่ครับ ตัวนี้ก็สิสูงอยู่ประมาณร้อย เกือบร้อยสามสิบพี่น้องเอาบวกลบ งอยพ้นอยู่นี่ โอ้หนาตึบครับตัวนี้หนังหนาดี อายุสิได้หลายบันไดเนาะครับเนาะพอนี่
ตัวนี้
ท่านหอดสองปีไป
ยังยัง
สิบปีกว่าเนาะ
ปีกว่า
ครับสูงประมาณร้อยสามสิบบวกลบครับเปิดเท่าไดครับอ่า
เปิดเช้าสี่ห้าร้อย
สาวสี่ห้าร้อยเนาะเอาผู้ใดหาเขาขุนอยู่
น้ำดีด้วย
ห้อยสุพีจัดมาให้ครับ เลือดสูงเติบละพี่น้องตัวนี้
นางาน
เท่าไรก็ครับตัวนี้
เช้าสี่ห้าร้อย
ผู้ใดต่อได้เนาะอ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองเก้าสาม
ยังเกาะ
สองเก้าสาม
สองเก้าสาม
เก้าสองหนึ่งสาม
เก้าสองหนึ่งสามหอยสุพีนะครับเนาะทางวานอนเอาขอบคุณครับผม จัดสายขุนมาฝากพี่น้องครับหอยสุพี เอาคุณยายคิด
ครับ
จัดยังมาครับเมื่อนี้
ว่ามาสี่ตัวครับ
เอาเริ่มจาก สายเนื้อสายขุนเนาะ ชะเล่ นุ่มน้อย ตัวแม่เนาะเอาเดี๋ยวเบิ่งหน้าว่า <laughs> ตัวผู้ ชะเล่นางน้อยให้เขาได้
อยากให้นี้
ห้อยนิด <laughs> นางน้อยตัวนี้สูงอยู่ร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้แหละพี่น้อง
ได้เก้าพันครับ
เปิดเท่าไหร่อันนางน้อยเฉลี่ย
เปิดเก้าหนึ่งครับสองหมื่น
สองหมื่นเนาะ กะกะต่อเอา ครับผมอ่ะแล้วกะตัวได้อีกของเขา อ่าสายเนื้อสายขุนครับหัวผู ตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบ เจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละพี่น้องตัวนี้ เปิดเท่าไหร่อ่ะผู้น้อย สิบเก้าเนาะกะต่อเอาครับ ผู้ใดหาผู้น้อยอยู่พี่น้อง
ตัวนี้น้ำครับ
ตัวนี้ผู้น้อย ผู้น้อยตัวนี้สูงอยู่ประมาณเมตรสิบครับพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับผู้น้อยเมตรสิบนี่
แปดพันห้าครับผมมีหลัก
แปดพันห้าหลักพันเนาะ
ครับ
มองมองเอาบ่ครับหรือต่อได้อยู่ตัวนี้
ครับกับต่อได้อยู่ครับ
อ่าหลักร้อยนี่แหละเนาะอ่ะคุยกันเบิ้งครับ อ่ะผู้แดงแดงเข้มๆตัวนั้นสูงอยู่ประมาณ เกือบร้อยสามสิบอยู่พี่น้องเป็นงอยโพนอยู่ เปิดเท่าไหร่ครับผู้แดงเข้ม
แปดพันครับ
ฮะ
สิบแปด
สิบแปดเนาะ สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบห้านี่แหละครับตัวนี้พี่น้องแต่ว่าแดงเข้มดี โอ้ ว่าปู่เป็นตาเป็นตาเอาไปเลี้ยงครับช่วงนี้ราคาพอฟัง อ่ะเบอร์โทรนะคุณยายคิด
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
หกศูนย์หกแปด
หกศูนย์หกแปดคุณยายคิดคำตะกร้าเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมอ่ะขอบคุณครับผม
ครับผมครับ
มา อ่า ไส้ใดราคาใดกลับมาคุยเอากับห้อยคิดกับพี่น้องคุยได้ทุกตัวครับผม เรากลับมาปุ้ย สาวหกห้าร้อยแม่นางเนาะ ทับสม โอ้ผสมแล้วสามเดือน <laughs> นักดีดบ่ เออก็ธรรมดาครับ สูงก็สิประมาณ ร้อยสามเจ็ดสามแปดอยู่พี่น้องเอาคนง้อย เอ่อคู่ขึ้น มองรถมาจอดอันขึ้นงัวครับอยู่นี่ ติดคอติดดางจักหน่อย หูอยู่เนาะ ไอ้ ทับยังมาสามเดือน
ทับตัวไหมครับ สมตัวพอพัน
สมตัวสามเดือน บ่ทันได้ตรวจเนาะ
ยังบ่ตรวจ
ครับเอาก็มาคุยกันเบิ่งเด้อถ้าอยากตรวจกับน้องเพิ่นก็ได้ ออกเอ่อสไตล์ เลมันครับพี่น้อง
เล่มันเล่มัน
ครับ บือลึงชัดเจนครับแม่นี่ ลูกแรกประมาณสามเดือน เปิดเท่าไดล่ะมองเปิด
เปิด เศร้าเจ็ดครับผม
สองเจ็ดเนาะกะจังมาต่อเอา
ครับต่อได้ครับ
อ่ะเบอร์โทรนี่ล่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าหนึ่งเก้าเก้า
ห้าหนึ่งเก้าเก้า
สองแปดหกครับผม
สองแปดหกห้อยปุ้ยกุลคำเนาะครับเนาะ
ครับครับ
เอาสิกลับแล้วมื้อนี้
ครับแล้วครับ
ครับมีแต่ผู้มามีแต่ผู้มาให้ขาดบ่ เอาหมานไปแล้วตัวหนึ่ง อ่ะเหลือ แม่มันทองแรกครับพี่น้องเอามาคุยเอากับห้อยปุ้ยครับพี่น้อง เอาห้อยไผ่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ยังมาฝากพี่น้องครับมื้อนี้
ควายครับที่ตัวนี่ครับ
เอาจัดควายเนาะ
แม่นาง
เอา
สวยๆนี่ก่อนครับ
เดี๋ยวผมหาทางเขาก่อนแดดมันเหลื่อมครับพี่น้อง
ครับ แดดมันส่อง แม่นางสวยๆนี่ครับ
แม่นางน้อย สูงเท่าไรครับได้วัดไป
อ่ายังไม่ได้วัดนะครับอ่าประมาณ
สิประมาณร้อยยี่สิบห้าแล้วครับเนาะ
ร้อยยี่สิบห้าบวกอยู่หรอกครับ
ครับร้อยยี่สิบห้าบวก ท้ายดีครับหางยาวใช้ได้อยู่พี่น้อง เปิดเท่าไรครับนางน้อยฮะ
เปิดสิบเก้าห้าร้อยครับ
สิบเก้าห้าร้อยเอาไปถึงหลักเศร้าครับพี่น้อง กู้ได้ต่อได้บ่ครับ
ได้แล้วแต่ระยะทางนะครับเด้อ
อ่าใกล้ไก่กับจังว่าคุยกันเนาะครับเนาะอ่าเบิ่งเอิกเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ
ครับงามครับกล้วยเพิ่งเข้าสนามมือแรก
ตาแต้มแก้มจ้ำ นางน้อยอ่ะแล้วก็ตัวใดอีกครับ
แม่นี่ครับ
โอ้หลังดีครับตัวนี้หลังเปียหลังไง
ครับหางเงืองามเบิดครับ
หลังหนา
แม่นี่ครับแม่ แม่นี่สองหมื่นครับ
แม่ แม่สาวหรือแม่แยกลูกครับตัวนี้
อัน ผมเบิ่งคือจังหวัดคือกล้วยแยกลูกนี่แหละครับ ได้ลูกตัวหนึ่ง
ครับเดี๋ยวเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งเขาเนาะ น่าจะเป็นแม่แยกลูกครับตัวนี้พี่น้อง
สูงร้อยสามสิบครับตัวนี้
สูงร้อยสามสิบ คุยกันท้องว่างป่ะครับหรือยังไงตัวนี้
อาจคุยไปท้องว่างหรอครับเพราะว่าเขาบ่ได้ตรวจเลยเช็คครับ
ท้องว่างเนาะครับเนาะ สูงร้อยสามสิบแม่แยกลูกอ่าเปิดอยู่
สองหมื่นครับ
สองหมื่น
ครับ
อ่ากระจังมาคุยเอาเนาะครับเนาะ
แมนครับ
ประกันตำนี้ให้ทุกอย่าง
ครับผมมีตำหนิจังอย่างตำหนิก็คือจอยครับ
ครับผม อ่าตกน้ำเลี้ยงเนาะ
ครับตุ้มน้ำเลี้ยงจังหน่อย
อ่า ครับ
ไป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 
อ่าแล้วก็คม
แม่ลูกครับ
ลูก
ลูกตัวเมีย
ลูก อ่ะผู้ใดหาลูกตัวแม่อยู่
ลูกตัวเมียครับ
ของแท้ครับพี่น้องยังเกียกกี่ตมลงบ้อมอยู่ยังบ่ทันล่างอยู่
ได้ไรเยอะ
สายบ้านๆครับ ลูกตัวเมีย ลูกลูกแรกหรือลูกสองครับตัวนี้
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
ครับ
สูงเท่าไหร่ล่ะแม่
ประมาณ ร้อยยี่สิบสองนี่ได้ปะ
ร้อยยี่สิบบวกเอ๋อ
ครับร้อยยี่สิบบวก
บวกลบเด้อพี่น้อง
ของถือครับทั้งแม่ทั้งลูก
ลูกตัวเมีย สายบ้านๆเปิดเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสามพันครับ
สาวสามเนาะ
สาวสาม
เอาผู้งบบ่หลายหา
ทั้งแม่
ควายไปเลี้ยงครับ
ได้เลี่ยนก็ได้แลกก็ได้ครับ
เอาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองหอยไผ่วานอน
หอยไผ่ วานอนจังหวัดสกลนะครับเด้อ
ครับผมเอา ขอบคุณครับมา
ครับ
มาจุดใดกับมาคุยเอาครับหอยไผ่
ลูกคนงามตัวครับน่ารัก
ครับก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมมาพบมาพ้อกันได้เด้อพี่น้องทุกวันอาทิตย์ครับทั้งสนามโคกระบือบ้านนางัวครับพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ